กลัวไหมกึกกือฝนตกหนักมากเลย เมื่อตะกี้ก็ฟ้าร้องเปี้ยงเปี้ยง เอ๊ะ มันตกลงฟ้าร้องหรือฟ้าผ่า กึกกือ กลัวไหม นี่หม่ามีก็คือเดินสำรวจบ้านเนาะว่ามันมีน้ำรั่วหรือเปล่า เพราะว่าฝนตกหนักมากเลย ก็โอเค รอดนะ ไม่มีน้ำรั่วน้ำหยดอะไร แต่ก็เดี๋ยวก็ต้องดูกันเรื่อยๆนะ แต่ว่าตอนนี้ที่ดูเบื้องต้นนี่ก็คือ ไม่มีนะกึกกือจ้าจ้า ร้องจะเข้าห้องนอนละสิร้องจะเข้าห้องนอนฝนตกหนักมากเลย นี่ติดสติกเกอร์ลายต้นไผ่นะคะกือห้องนี้ที่เมื่อก่อนหม่ามีเอากือกือกับขนมผิงเป็นนายแบบดอกกุหลาบให้กับหม่ามีจะเป็นมุมนี้เลย มุมนี้เลยที่จะต้องถ่ายเด็กๆกับดอกกุหลาบของหม่ามีแต่ว่าขนมผิงก็กลับดาวไปก็น่าจะปีหนึ่งแล้วแหละ ปีหนึ่งปีกว่าเนาะก็เหลืออ้วนจำมั่มกึกกือของหม่ามีฮะไงคะลูกวันนี้เป็นวันมหาสงกรานต์เนาะ เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย ฝนตกหนักมากเลยค่ะฝนตกหนักมากๆเลย ใช่ไหมกึกกือฝนตกหนักมากๆเลยค่ะ <laughs> อะไรอ่ะเนี่ยมีเขี้ยวกุดด้วยนะจ้ะโอเคเดี๋ยวเข้าห้องนอนด้วยกัน ตอนนี้ 4:44 น้องกึกกืองอแงกึกงอแงงอแงทั้งวัน เดินตามมัมมี่ด้วยนะเคเคเคปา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 กือบอกแล้วกืออยากนอนห้องแอร์แล้ว ใช่ไหมใช่ไหมกือน้อยของมัมมี่เอ้ยจ้าจ้าจ้า เจ๊น้อย บักอ้วนของมามิ บักอ้วนจ้ำม่ำของมามิ เอ๊ะ มาแล้ว
สวัสดีเช้าพฤหัส 17 เมษายน 68 นี่ คุณ มะลุลี บานเพียบเลย คุณมะลุลีบานเพียบเลยนะ สวยเชียแต่ห้ามดม และที่เราตั้งข้อสังเกตไว้ว่า โมกพวงเรานี่มันไม่ค่อยบาน วันนี้ก็มาเริ่มเห็นแล้วว่า บาน ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เป็นช่วงสงกรานต์ฝนตกหนักเนาะ ทำให้ ดอกโมกพวง ร่วงไปเยอะเลย นี่เราก็มาสังเกตนะ อ๋อ นางก็บานแล้ว ก็โอเค สรุปว่าบาน แต่ว่าบาน จะช้าไปนิดนึง บานน้อยอะไรอย่างนี้ คือไม่ทันได้บานร่วงก่อน นี่ก็กำลังตูมๆ คุณประกาศกรอง เดี๋ยวพาไปดู กล้วยไม้หวาย สีม่วงอ่อนนะ ช่อดอกนางเริ่มยืดเริ่ม โตแล้วอะ น่าจะมีหลายดอกอยู่ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องอัดปุ๋ยบำรุงดอกให้กับนางเพิ่ม แล้วก็แก๊งพวกเนี้ย ต้นเดิมของเขามันก็จะแบบดูเหมือนเหี่ยวเหี่ยวใช่ไหม แต่เขาก็จะมี หน่อเล็กๆแตก ที่ยอด เรากำลังคิดว่า หรือจะย้ายกล้วยไม้หวายที่อยู่ตรงหลักไม้เลื้อยนี่ลงกระถางดีนะ แต่เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหลังจากกลับมาจากชุมพรเนาะ ว่าจะเอาอย่างไรต้องลองปรับลองจัดลองขยับ พื้นที่ดูก่อน ว่ามันทำอะไรได้บ้างกับสวนหน้าบ้านเล็กๆของเรา เราเปิดทำงานตั้งแต่ เมื่อวานเนาะ 16 เมษายน วันนี้ 17 แล้ว โอเคนะ ไม่ได้รดน้ำนะ เดี๋ยวค่อยรดให้พรุ่งนี้เช้า เช้าวันอาทิตย์วันนี้ 20 เมษายน 68 เมื่อวานวันเสาร์เนาะตอนเช้าเราก็แบบ เทสน้ำเนาะระบบ ให้น้ำ ก็คือก็โอเค ก็มีปรับตำแหน่งนิดหน่อย แล้วแบบเมื่อวานตอนที่แบบเรา ยกกระถางคุณแสงเงินแสงทองใช่ไหม แล้วมาโดนดอกของคุณกล้วยไม้หวายสีม่วงอ่อนอ่ะหักไปหนึ่งดอกอ่ะโอ้โหสะเทือนใจเลยอ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บอ่ะเราก็ มาลาดรดน้ำปุ๋ยนะแล้วก็พ่นปุ๋ยให้กับคุณแกงต้นไม้ อัดฉีดหนักมากให้กับคุณกล้วยไม้หวายนะจริงๆก็ได้ปุ๋ยเท่ากันหมดทุกต้นนั่นแหละ โอ้ยตื่นเต้นอะช่อดอกแบบว่ามีหลายดอกด้วยนะ ตอนนี้ก็คือต้องมาลุ้นว่า จะบานช่วงวันไหน เรากลับชุมพร 1-6 พฤษภา แต่ว่ากล้วยไม้นี่เขาก็บานนานอยู่นะ แต่เดี๋ยว ดูทรงตุมๆแบบนี้ก็ เราไม่แน่ใจว่าช่วง สิ้นเดือนเมษา ดอกเขาจะใหญ่ขึ้นมาหรือว่าใกล้บานหรือยังนะ ต้องมาลุ้นอีก เสียดายกลัวแบบมาบานเต็มที่แบบ1 พฤษภาอะไรแบบเนี้ย แล้วกว่าเราจะกลับมาอ้าวโรยซะแล้ว อดเสพความงามเลยอะไรแบบนี้ <laughs> คุณกล้วยไม้ เขาก็จะมี หน่อแตกแบบนี้เยอะอยู่นะ อันนี้เราก็มานั่งส่อง คือ ต้นนี้ ชื่อเขาเดี๋ยวนะ กล้วยไม้หวายบลูเบิร์ด จริงๆแล้ว ใบเบยอะไรมันร่วงโกนลงไปหมดแล้วนะ แต่ก็จะมีทายาทเล็กๆ ทายาทเล็กๆเนี่ย ตึ๊ดๆทยอยแตก แสดงว่าปกติเขาจะไม่ตัดกันเหรอ แรกๆเรานึกว่าต้องตัดออกซะอีกนะ แต่คราวนี้มันก็มีมาแตกใหม่แบบนี้ มีต้นไหนจะมีดอกอีกไหมคะ ส่วนอารีดังบลูไลท์ซึ่งจริงๆแล้วจะไม่ใช่ คือเราเห็นดอกเขาแล้วนะว่ามันไม่ตรงปก สีเขาจะคล้ายๆดอกผักบุ้ง แต่ก็สวยดี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แดดเริ่มมาแล้ว ส่วนนี่ค่ะ เฟิร์นไผ่เงินก็น่าจะคิดอำลา ลาโลกไปแล้ว ตอนนี้ 8:37 น.เมื่อวานตอนเราทำงานสวนประมาณ 9 โมงเนาะ <coughs> ตรงนี้ก็ได้แดดกันแบบ เต็มที่กันทุกต้นเลย ส่องแดดอีกแล้วนะคะ ส่วนแก๊งหน้าบ้านพอดีเรา ไม่ได้ไขกุญแจเนาะ ปกติเราก็ จะล็อกแม่กุญแจไว้ ดูซิเป็นไงมั่ง แล้วเมื่อวานแถวบ้านเราก็ฝนตกฉ่ำอยู่นะ ช่วงบ่ายๆอ่ะก็ตกแรงอยู่ นี่หวังว่าช่วงที่ไม่อยู่บ้าน6วันก็ขอให้มีฝนตกบ้างอะไรบ้างนะ ส่วนต้นนี้ชื่อสายพันธุ์เรา อ่านไม่เห็น กล้วยไม้ไหว ตวงพิงสเปซนะ สเปรด ตวงพิงสเปรดคืออันนี้ ก็มีต่อมีแตกมาใหม่ด้วยนะ ว่าไปก็แบบอยากซื้อต้นไม้มันลงใหม่ลงเพิ่มอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องรอกลับมาจากชุมพรก่อน ส่วนเฟิร์นก้านดำ <coughs> ก่อนหน้านี้จะไม่มีใบเหี่ยวใบไหม้เลยนะ แต่เป็นเพราะว่าตอนที่เราพ่นปุ๋ยทางใบให้เขาอะหลังจากนั้นนะ เป็นแบบนี้เลย แต่ตอนที่ไม่ได้พ่นปุ๋ยทางใบอะไรให้อะใบเขียวสดชื่นใช่ หรือว่านาง ไม่ถูก หรือว่ามันแบบ มันแรงไปสำหรับนางหรือเปล่ามันเลยใบไหม้นะ แต่ต้นอื่นไม่เป็นอะไรเลย ส่วนต้นนี้เดี๋ยวอาจจะต้องหาวิธีปลูกใหม่นะ สวนเล็กๆหน้าบ้าน ดูสิดูสิ กลายเป็นว่าคุณ เงินไหลมาด่างเหลืองนี่เขาดูใหญ่ดูแบบใบใหญ่นะ แต่ดูออมเพชรทำไมคุณดูแคระแคระคะเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมใบดูแกรนๆคะ ส่วนถ่าน 3A 2 ก้อนเรามีแล้วเนาะ เดี๋ยวไว้วัน เสาร์อาทิตย์หน้าค่อยใส่ถ่านให้กับเครื่อง timer เดี๋ยวเข้าไปนอนกอดกึกกือพากึกกือขึ้นไปนอนในห้อง เอาหัวซุกหน้าท้องซุกพุงกึกกือเงี้ยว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 